ผมจะบอกว่ารักที่สุดก็ไม่ได้ โอ้โห ผมไปดูเขาเอาไปลงมาบอกเพิ่งคบกันแป๊บเดียวบอกรักที่สุดในโลก โอ้โห ดูดูดูเขาพูดกัน
เรียกได้ว่าสาวแพรรี่ไพรวัลย์นะคะตัวมัมหรือตัวแม่ในวงการบันเทิงค่ะมีการยุติความสัมพันธ์กับหนุ่มฟอร์ดนะคะไปได้ไม่นานค่ะก็ได้มีการประกาศ move on นะคะเปิดโหมดคลั่งรักแบบเต็ม steam ค่ะโดยมีการเปิดตัวหนุ่มลีโอนะคะหรือว่าผู้ที่เป็นหวานใจคนใหม่แต่ก็ตามมาด้วยดราม่าทันทีค่ะเมื่อชาวเน็ตนะคะมีการแซะเปรียบเทียบระหว่างคนเก่าแล้วก็คนใหม่ตัวล่าสุดนะคะต้องบอกเลยว่าเดือดค่ะเมื่อทางด้านของแพรรี่ไพรวัลย์นะคะมีการออกโรงฟาดดราม่าหลังเปิดตัวหนุ่มลีโอรักครั้งใหม่ค่ะแต่เธอค่ะกลับเจอการเปรียบเทียบระหว่างคนเก่านะคะก่อนดึงสติชาวเน็ตค่ะขณะที่หนุ่มฟอร์ดนะคะหรือว่าอดีตคนรักเก่าของแพรรี่ค่ะก็มีการโพสต์สะดุ้งทันทีหลังมีการโดนพาดพิงถึงนะคะขณะที่เรื่องนี้ค่ะด้านหนุ่มลีโอนะคะหรือว่าหนุ่มคนใหม่ของแพรรี่ก็มีการออกมาโพสต์ตัดพ้อนะคะหลังเปิดตัวโดนดราม่ายับลั่นแค่บอกว่ารักเนี่ยก็ยังไม่ได้งานนี้นะคะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้จากคลิปนี้ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าทำเอา เอฟ ซี ต่างใจหายตามๆกันค่ะเมื่อ สาม ตุลาคมที่ผ่านมานะคะทางด้านแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะได้ออกมาโพสต์ประกาศยุติสถานะหนุ่มฟอร์ดแฟนหนุ่มรุ่นน้องที่หลายคนค่ะมีการเอาใจช่วยมาสักระยะเพราะมีการทิ้งท้ายด้วยว่าขอบคุณสำหรับทุกช่วงเวลาดีๆที่เคยทำให้ดิฉันมีความสุขซึ่งแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าการยุติความสัมพันธ์บางทีไม่ใช่เรื่องการหาความผิดความถูกแต่เป็นแค่เรื่องของการรู้สึกได้กับการไม่รู้สึกแล้วการรู้สึกมากกว่าหรือการรู้สึกไม่เท่ากันหากการเริ่มต้นของความสัมพันธ์เกิดขึ้นเพราะความสวยงามในบางอย่างการยุติลงบางทีก็อาจไม่หมายถึงความเลวร้ายหรือความเศร้าโศกเสียใจเสมอไปการลดสถานะอาจหมายถึงการเลิกการหยุดการมีความรู้สึกอยากเป็นคู่ครองแต่ไม่ได้หมายถึงการตัดความปรารถนาดีความหวังดีซึ่งควรจะต้องหลงเหลืออยู่ไม่ว่าในฐานะของคนที่มีความรักต่อกันในอดีตหรือในฐานะของพี่น้องในปัจจุบันทุกคนควรได้รับความสัมพันธ์ที่เบาใจหรือควรมีความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่าทั้งเราและคนที่เรารักล้วนเป็นครึ่งหนึ่งของความสุขที่ตามหาระหว่างกันความพยายามที่ไม่สิ้นสุดกับปัญหาที่ถูกละเลยและแก้ไม่เคยได้ไม่ใช่ความรักการเหนื่อยเกินไปก็ไม่ใช่ไม่ว่าจะทั้งกับเราหรือคนที่เรารักเมื่อการเดินทางทำให้เราพบว่าสิ่งที่เราตามหาไม่ได้อยู่ตรงนี้การยุติการเดินทางคือสิ่งที่ดีที่สุดและเป็นสิ่งที่ควรทำที่สุดเราไม่ควรเหน็ดเหนื่อยเพื่อใคร หรือไม่ควรพาใครมาเหน็ดเหนื่อยเพื่อเรา หากจะต้องออกเดินทางจงหาใครสักคนที่มีความต้องการ หรือมีความสุขจริงๆกับการเดินทางไปกับเรา แต่ถ้าหาไม่ได้ก็จงเดินทางต่อไปคนเดียว เมื่อความสัมพันธ์เป็นอันยุติ จงคิดให้ได้ว่าเราไม่ได้สูญเสียสิ่งใดเลย สิ่งที่เกิดขึ้นมีแต่การให้และการได้กลับ เราให้อิสระในชีวิตกลับคืนต่อคนที่เราเคยรัก และเราก็ให้อิสระในชีวิตกลับคืนต่อคนที่เราควรรักให้มาก นั่นก็คือตัวเราเอง ขอบคุณสำหรับทุกช่วงเวลาดีๆที่เคยทำให้ดิฉันมีความสุข ขณะที่ความเคลื่อนไหวฝั่งฟอร์ด ปกรณ์ศักดิ์นะคะ เจ้าตัวค่ะก็ได้มีการโพสต์เศร้าแล้วก็ระบุข้อความเป็นภาพพื้นหลังสีดำแล้วก็มีการระบุว่ารู้สึกแย่สุดก็ตอนคิดว่าตัวเองไม่เหมาะกับใคร เพราะรู้ว่าตัวเองไม่ดีพอที่จะยืนอยู่ข้างใครทั้งนั้น เป็นความสุขให้ใครไม่ได้หรอกแม้แต่ตัวเองยังหาความสุขไม่เจอเลยท่ามกลางเหล่าบรรดาชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ค่ะแล้วก็บอกให้หนุ่มฟอร์ดนั้นเนี่ยกลับไปง้อขอคืนดีแพรรี่อีกครั้งและหลังจากที่แพรรี่ไพรวัลย์นะคะมีการออกมาประกาศยุติสถานะกับหนุ่มฟอร์ดอดีตแฟนหนุ่มค่ะไปเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั้นเมื่อแปดพฤศจิกายนนะคะก็ดูเหมือนว่าหัวใจของแพรรี่ค่ะจะกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งเพราะว่าเจ้าตัวนะคะมีการโพสต์รูปชายหนุ่มค่ะพร้อมข้อความในคลิปวิดีโอว่าเพราะเธอคือความวุ่นวายในชีวิตเพราะเธอทำให้ฉันเป็นอย่างนี้พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าแรกๆคลั่งรักสักพักก็คลั่งอยู่ดีจื่อบอกพร้อมกับอีโมจิหัวเราะน้ำตาไหลค่ะท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นโซเชียลว่าแพรรี่คนคลั่งรักวิดวิวมีความเปิดตัวไม่ดีก็หาใหม่คนสวยรวยอย่างเราขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะและหลังจากเปิดตัวแฟนหนุ่มคนใหม่ก็ตามมาด้วยดราม่าทันทีค่ะเมื่อข่าวนี้นะคะแพร่สะพัดไปทั้งโลกโซเชียลจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นต่อเนื่องซึ่งแพรรี่นะคะมีการแคปคอมเมนต์ของชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์ในสื่อดังว่าเงินที่สะสมจากการบวช ยี่สิบ ปีเปย์เด็กผู้ชายหมดซึ่งแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะก็เข้าไปตอบกลับคอมเมนต์เดือดนี้ว่ากูขายปลาวันเดียวอาจจะมีเงินมากกว่าที่แม่มึงหามาทั้งชีวิตก็ได้นะคะพร้อมกับมีการระบุข้อความแคปชั่นว่าพี่แรงกับหนูก่อนนะคะเมื่อวานวันเดียวขายปลาได้เกือบแปดร้อยบ้านค่ะแล้วก็ยังคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่าที่จริงก็อยากมีเงินเปย์ผู้หญิงแบบดิฉันบ้างแหละแต่ทำไม่ได้หลังจากนั้นนะคะแพรรี่ค่ะก็มีการเปิดโหมดคลั่งรักรัวๆนะคะมีการลงคลิปไลฟ์สดค่ะคู่กับแฟนหนุ่มนะคะพร้อมมีการระบุข้อความแนบว่าเต้าความสดใสของฉันขณะที่ชาวเน็ตค่ะก็ยังมีการเข้ามาคอมเมนต์กันต่อเนื่องก่อนที่เมื่อวานนี้นะคะสิบเอ็ดพฤศจิกายนค่ะดราม่าของแพรรี่นะคะก็ยังถูกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์ต่อเนื่องจนทางด้านของแพรรี่เองค่ะก็ได้มีการโพสต์เดือดโดยได้มีการระบุข้อความว่าในขณะที่ดิฉันใช้ชีวิตไปถึงไหนถึงไหนแล้วอีแก่หลายๆคนยังมัวนั่งจับผิดและเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่นอยู่เลยว่าใครไม่เหมาะสมกับใครใครหล่อไม่หล่อกว่ากันน่าสมเพชไม่ตื่นจริงๆก่อนแพรรี่นะคะจะมีการลงรูปหนุ่มลีโออีกครั้งค่ะพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าสำหรับดิฉันคนรักก็คือคนรักค่ะไม่มีดีกว่าไม่ดีกว่าไม่มีเปรียบเทียบกับคนโน้นหรือคนไหนถ้าเลิกก็คือเลิกถ้าเลือกก็คือเลือกถ้าใช่ก็คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่คนที่อยู่คนละช่วงเวลาไม่ควรถูกนำมาเปรียบเทียบและพาดพิงถึงกันไม่ว่าจะด้วยแง่มุมไหนทั้งนั้นจบต้องคือจบเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นทุกคนมีคุณค่าในตัวเองค่ะมีทั้งส่วนดีและไม่ดีในบางแง่บางมุมรวมถึงตัวดิฉันเองด้วยการเปรียบเทียบไม่เคยทำให้ใครดูสูงหรือต่ำไปกว่าใครนะคะต้องตื่นกันได้แล้วซึ่งชาวเน็ตค่ะก็ยังเข้ามาคอมเมนต์เดือดกันสนั่นนะคะว่าจริงค่ะไม่สมควรเอาใครไปเปรียบกับใครเพียงเพราะรักคนนึงแล้วไม่ชอบอีกคนเก่าคือเก่าใหม่คือใหม่เลิกไปแล้วคือจบแค่นี้เข้าใจง่ายๆคนจะรักกันเลิกกันก็น่าจะอยู่กับคนสองคนไม่ใช่อยู่กับป้าข้างบ้านเสือกหมดทุกเรื่องความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอพี่ดูน้องลีโอขึ้นไลฟ์สดกับคุณแพรรี่ตั้งแต่วินาทีแรกและพี่ติดตามมาโดยตลอดพี่ว่าน้องลีโอน่ารักจริงใจ พี่เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนในรักครั้งนี้ค่ะ ขณะที่จากเรื่องราวนี้นะคะ ฝั่งของหนุ่มฟอร์ดค่ะ อดีตคนรักของแพรรี่นะคะ เมื่อเห็นดราม่าเปรียบเทียบแล้วก็ชาวเน็ตพาดพิงถึงตนค่ะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์ระบุข้อความว่า และใครที่ชอบดราม่าแล้วก็มีการโพสต์อีกว่า และใครที่ชอบปั่นทำไมไม่เกิดเป็นเครื่องซักผ้าครับพร้อมกับอีโมจิหัวเราะน้ำตาไหลค่ะ ก่อนหนุ่มฟอร์ดนะคะจะมีการโพสต์อีกครั้งค่ะ โดยมีการโพสต์ภาพในละครเรื่องนาคีนะคะ พร้อมข้อความที่แนบว่าอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็มีการโพสต์ระบุข้อความอีกว่าจะแปลงร่างกลายเป็นงูแล้วนะเนี่ย และอย่างไรก็ตามค่ะหลังดราม่าเรื่องนี้นะคะ วันนี้ค่ะ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ฝั่งของแพรรี่ไพรวัลย์ค่ะก็ลอยตัวเหนือดราม่านะคะ มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอค่ะ ขณะที่ตนเองนั้นเนี่ยขึ้นไลฟ์คู่กับน้องลีโอแฟนหนุ่มอีกคนด้วย พร้อมกับแนบข้อความในคลิปว่าผู้ชายเขินค่ะทุกคน ซึ่งในคลิปนะคะเกี่ยวกับดราม่าเรื่องนี้ค่ะหนุ่มลีโอเนี่ยก็มีการกล่าวด้วยว่า ผมจะบอกว่ารักที่สุดก็ไม่ได้ ผมไปดูเขาเอาไปลงบอกว่าเพิ่งคบกันแป๊บเดียวเองบอกรักที่สุดในโลกโอ้โห ดูดูก่อนที่แพรรี่แล้วก็ลีโอนะคะจะมีการพูดจาหยอกล้อกับแฟนหนุ่มค่ะ ซึ่งแพรรี่เนี่ยก็มีการเอาเสียงแฟนหนุ่มนะคะ ที่อาจส่งมาบอกรักให้แฟนๆเนี่ยได้ฟังกันด้วย ซึ่งลีโอค่ะก็ได้กล่าวว่าผมรักพี่เหมือนกันรักมากด้วยไม่ใช่แค่รักเฉยๆ ซึ่งขณะที่แพรรี่นะคะมีการหยอกล้อค่ะโดยการเปิดคลิปเสียงบอกรักให้ชาวเน็ตฟังนะคะ แฟนหนุ่มค่ะก็อยู่ในอาการเขินอายนะคะ แล้วก็กล่าวว่าผมไม่บอกรักพี่แล้วนะ หลังจากนั้นค่ะแพรรี่ก็กล่าวว่าอาอาโอเค ไม่เปิดแล้วค่ะ
แบบผมจะบอกว่ารักที่สุดก็ไม่ได้โอ้โหผมไปดูเขาเอาไปลงมาบอกเพิ่งคบกันแป๊บเดียวบอกรักที่สุดในโลกโอ้โหดูดูดูเขาพูดกัน
เหรอมีคนว่ามีคนว่าลีโอเหรอ
ใช่พี่ผมไปดูมา
เดี๋ยวเปิดคลิปก็ได้นะเมื่อตอนกลางวันส่งคลิปอะไรมาคลิปมันยังอยู่นะคลิปเสียงอ่ะ ทุกคนอยากฟังคลิปเสียงลีโอไหมอยากฟังคลิปเสียงลีโอส่งของขวัญมา เดี๋ยวหาคลิปเสียงก่อน เราคลิปเสียงก่อนหาคลิปเสียงก่อน ทุกคนอยากฟังคลิปเสียงลีโอไหมส่งของขวัญมาแล้ว ดิฉันแกล้งงอนนางค่ะทุกคนแล้วนางก็ส่งอันนี้มา
อยากอยากเฮ้ยไม่ได้พี่ไม่ไม่อยากไม่อยาก
<laughs> ไม่อยากอะไรล่ะคนเขาอยากเธอจะมามาคนไม่อยากอะไรล่ะ นี่อ่ะฟังฟัง <coughs> ไหนวะ
ปืนแปดร้อยอ๋อปืนแปดร้อยนั้นผมซื้อมาให้น้องผมเล่นพี่ ผมซื้อมาให้น้องผมเล่น
ทุกคนอยากฟังไหมอยากฟังเดี๋ยวรอนางลงไลฟ์ก่อน
คนดูเยอะเวอร์ลีโอสวัสดีคนดูพันห้าร้อยคนนะครับ เอาจริงๆผมซื้อมาให้น้องผมเล่นผมไม่ได้เล่นเอง <laughs> ตักหมดเกิน พี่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  ผมก็รักพี่เหมือนกันนะรักมากด้วยไม่ใช่รักเฉย
มาฟังเสียงที่ตัวเองพูดเดี๋ยวนี้
ไปพี่
มาฟังสิ่งที่ตัวเองพูดไว้
พี่ตัดคลิปเสียงวะเนี่ย
ไม่ตัดเอาก็มันอยู่ในข้อความที่เราคุยกันไม่มีการตัดไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่เคยตัดค่ะเอาฟัง
ผมก็รักพี่เหมือนกันนะรักมากด้วยไม่ใช่แค่รักเฉยๆ ผมก็รักพี่เหมือนกันนะรักมากด้วย พอพี่พอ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 พี่
พออะไร อะไรอ่ะ มีอีกนะมีเอาเอาคลิปอื่นไหม
ไม่ไม่เอาพี่พอแล้วพี่พอแล้ว เป็นใครผมบอกไปเลยไม่มีใครแบบ
โอเคโอเค
พี่ไม่งั้นผมผมไม่ผมไม่บอกรักพี่แล้วนะแบบเนี้ย
อ่าโอเคอ่าอ่าค่ะโอเคไม่เปิดละค่ะ วางโทรศัพท์แล้วค่ะนี่มือไม่
ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่ยังเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนี้กันอย่างมากมายค่ะว่าหน้าตาคล้ายกันมากเลยค่ะทำไมหน้าเหมือนกันเขินแรงสุดฉันก็เพิ่งรู้จักเธอฉันก็ยังรักเธอในสิ่งที่เธอทำกับหนูแพรของพี่เลยนะน้องลีโอขออนุญาตอิจฉาค่ะคลั่งรักแล้วนั่นและงานนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าสาวแพรรี่นะคะก็จะเต็มค่ะมีการเปิดโหมดคลั่งรักแบบเต็ม steam แบบนี้นะคะก็ต้องจับตามองกันต่อไปค่ะว่าหลังเปิดตัวแบบนี้แล้วจะมีประเด็นดราม่าอะไรตามมาอีกหรือไม่และฝั่งของหนุ่มฟอร์ดค่ะหลังจากโดนชาวเน็ตพาดพิงหลังจากแพรรี่เนี่ยเปิดตัวรักครั้งใหม่หนุ่มฟอร์ดนั้นเนี่ยจะมีการออกมา take action อย่างไรบ้างติดตามชมความอัปเดตได้ที่ TOP DARA ค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ